สวัสดีครับพวกเรากลุ่ม Gopy ครับซึ่งผมเด็กชายภูริพัฒน์ทวีปิดานะครับวันนี้คือเด็กชาย
ผมเด็กชายกิตชนัทเวชพันธ์ครับ
ครับวันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับการ แปลงทางเรขาคณิตในบทการเลื่อนขนานนะครับ การเลื่อนขนานนั้นต้องมีรูปแบบทิศทางระยะทางที่ต้องการเลื่อนรูปการเลื่อนขนานเป็นการแปลงจับคู่จุดแต่ละจุดของรูปที่เราได้เลื่อนขนานต้นแบบในทิศทางที่ ใดทางหนึ่งในและตามระยะทางที่เราได้กำหนดไว้จุดแต่ละจุดที่ได้จากการเลื่อนขนานระยะห่างจากจุดนะไอ้สมในเป็นรูปต้นแบบที่เป็นระยะทางที่เท่ากัน ครับครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับ part 2นะครับของกลุ่ม Gopy นะครับ Gopy นะครับโอเคครับเราจะมาอธิบายกับเรื่องสมบัติของการเลื่อนนะครับ1สามารถเลือกรูปต้นแบบที่ทับภาพได้จากการเลื่อนขนานได้ติดโดยไม่ต้องพลิกรูป กล่าวว่ารูปต้นแบบและภาพ ที่ได้จากการเลื่อนขนานนั้นจะเท่ากันทุกประการส่วนสมบัติข้อที่2นั้นคือส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมระหว่างจุดที่สมในกันแต่ละคู่จะขนานกันและยาวเท่ากันทุกเส้นขอบคุณครับ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับกลุ่ม Gopy นะครับนี่เราเป็น part 3เราจะมานำเสนอเรื่องประโยชน์ของการเลื่อนขนานนะครับการเลื่อนขนานนั้นสามารถประโยชน์ก็คือทำให้นักเรียนเข้าใจรูปสี่เหลี่ยมและรูปทรงทางเรขาคณิตเพิ่มมากขึ้นและสามารถนำความรู้ที่ใช้ในการหาพื้นที่และปริมาตรของรูปสี่เหลี่ยมและรูปทรงอ่างไว้ได้ สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับคลิปของกลุ่ม Gopy นะครับครับวันนี้เราได้มีสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่2ตัวเอ้ยไม่ใช่2คนนะครับ ครับนี่คือคนแรกวันนี้คนที่ 2
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงพลยมนเทพศรีนะคะ
สวัสดีครับเด็กชายสันตวัฒน์ทับทิมศรีครับ
วันนี้พวกเราก็จะมา นำเสนอตัวอย่างของการเลื่อนขนานของรูปสามเหลี่ยม FLH มีจุดยอดคือ F -2 2 L -3 0 H -1 0 จากโจทย์ก็กำหนดไว้ว่า จงเลื่อนรูปสามเหลี่ยม FLH ไปทางขวา 4 หน่วย ลงล่าง 3 หน่วยก็จะได้ค่าพิกัดใหม่ดังนี้
F คือ2 -1 L คือ1 -3 และ H คือ3 -3 ครับ
ค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้สอบแล้วนะ ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับข้อสังเกตจากตัวอย่างเมื่อกี้ นี่ค่ะ นี่นะตัวอย่างเมื่อกี้
ข้อสังเกต เมื่อเลื่อนไปทางซ้ายหรือขวาให้บวกลบกับค่าพิกัดเดิม และค่าพิกัดที่โจทย์กำหนดให้เลื่อนไปทางขวาคือบวก 4 และเมื่อเลื่อนลงล่างหรือขึ้นบนให้บวกลบกับค่าพิกัดเดิมกับค่าที่โจทย์กำหนดให้ในที่นี้คือลบ3ค่าพิกัดใหม่ที่ได้ก็คือลบ1บวก4ลบ2บวก4เท่ากับ2 2บวกลบ3เท่ากับลบ1คือค่าพิกัด f พามลบ3บวก4กับ0บวกลบ3ได้ค่าพิกัดใหม่คือ1ลบ3คือค่าพิกัด L พามค่าพิกัดลบ1บวก1บวก4กับ0บวกลบ3ได้ค่าพิกัดใหม่คือ3ลบ3คือค่าพิกัด h พามครับ
ค่ะก็เดี๋ยวไปเจอกันต่อที่part 5นะคะ
สวัสดีครับพวกเรากลุ่มโกปี
สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มโกปีนะคะ จากที่พวกเราได้นำเสนอเรื่องการเลื่อนขนานมาก็คือ
ขอบคุณที่ท่านผู้ชมดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ
ใช่ค่ะ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้สมาชิกกลุ่มเราก็เหลือกันแค่นี้คนอื่นๆก็ตั้งใจช่วยกันอย่างเต็มที่นะคะ
และ กลุ่มโกปีของเรามีสมาชิกทั้งหมด
ก็
10 คน คนที่เหลือได้ไปเรียนพิเศษและเป็นตากล้องครับ
ใช่ค่ะ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม
และก็ขอให้สอบผ่านด้วยนะครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย